นั่งจับจองที่นั่งให้เรียบร้อย เก้าอี้คนละตัวห้ามเอาคนละสองนะ เก้าอี้ตรงนี้มี3ตัวมาแบ่งไป ข้างหลังมีค่ะนู่น ที่ตักไม่ต้องใช้ทุกคนหรอกนะ เสร็จแล้วเงียบค่ะ เราจะได้อธิบายถูกอาจารย์ไม่ได้เอาโทรโข่งมาใช้นะ เดี๋ยวสอนอย่าเพิ่งใส่ค่ะใจเย็นๆเอาได้เหมือนกันทุกคนเสร็จหรือยังคะ ถุงไม่ต้องแจกค่ะจะยังไม่ได้บอกให้แจกเลย ทุกคนเงียบค่ะ เรามาเรียนอุปกรณ์กันก่อน อุปกรณ์วันนี้นะคะใช้กันอยู่ประมาณ3อย่างนะคะ ก็คือตัวนี้ เขาเรียกว่าถุงร้อน นะคะถุงร้อนขนาดประมาณ6 ครึ่งคูณ12 ครึ่ง ใช่ประมาณ6 ครึ่งคูณ12 ครึ่งนะคะเขาขายกันอยู่กิโลกรัมละ80 บาท นะคะประมาณ80 บาท ตัวต่อไป เขาเรียกคอ นะคะคอเห็ดเนี่ยแหละค่ะตัวนี้นะคะราคาทั่วไปจะอยู่ที่20 สตางค์ นะคะพอเวลาเขาซื้อเขาจะซื้อเป็นแพ็คแพ็คละ 1,000 อัน 1,000 อันจะขาย200 บาท โอเคไหมคะ เขาจะไม่แยกขายนะเขาคงไม่มีใครมานั่งนับขายแยกนะคะขาย200นะคะ200 บาท ต่อไปเขาก็เรียกว่าจุก ตัวนี้เขาเรียกว่าจุกประหยัดนะคะ ขอจุกฟิลเตอร์หยิบให้อันนึงค่ะจะเป็นสีส้มๆอธิบายจุกประหยัดก่อนตอนแรกซื้อมาจะเป็นแบบนี้ นะคะอันนี้จุกประหยัดราคา25 สตางค์ แพงไหม ไม่แพงหรอ เวลาทำเยอะๆเป็นต้นทุนที่สูงมากเลยนะคะเพราะฉะนั้นเวลาที่เขาขายก้อนทั่วไปเขาจะไม่ใส่ เขาจะใส่ตัวนี้เฉพาะตอนเดียวคือตอนนึ่ง พอนึ่งเสร็จเขาจะเก็บแล้วก็ห่อหนังสือพิมพ์แบบข้างหลังที่เห็น เห็นไหมคะเขาจะห่อหนังสือพิมพ์เพื่อเป็นการประหยัด เวลาให้เขาจะไม่ให้จุกนี้เขาใช้จุกนี้เฉพาะเวลานึ่งพอนึ่งเสร็จเปิดฝาหยอดเชื้อคลุมกระดาษหนังสือพิมพ์ทันที นี่เข้าใจตรงกันนะคะไม่งั้นเดี๋ยวคนจะถามว่าอุ้ยทำไมฉันไปซื้อก้อนเขาไม่เห็นให้นี่มาด้วยไม่ให้หรอกค่ะมันเปลืองต้นทุน อันนี้จุกค่ะอันนี้คอ
ไม่ให้ไปด้วย
จุกเขาไม่ให้นะคะแต่เราจะให้ไปด้วยให้ไปดูเป็นที่ระลึกนะคะ
ถ้านึ่งไม่ใส่นี่ได้ไหมครับ
ถ้านึ่งไม่ใส่เวลาเราวางไว้แมลงมันจะมาไข่ค่ะ สาเหตุที่เราต้องใส่ตัวนี้เราต้องการปิดไม่ให้แมลงเขามาวางไข่ นะคะเพราะว่าเวลาเรานึ่งเสร็จเราจะต้องมาพักให้เขาหายร้อนนะคะแล้วระหว่างพักนี่แหละแมลงตัวดีเลยค่ะนะคะพอก้อนเราเริ่มเย็นเมื่อไหร่มันมาวางไข่เลยเผลอๆมันชอบตอนอุ่นๆด้วยนะช่วงหน้าร้อนๆเนี่ยหน้าหนาวๆเนี่ยค่ะมันชอบมาวางไข่นะคะเสร็จแล้วก็จะมีหนอนในก้อนเราเยอะแยะเลยสาเหตุหนึ่งที่มีหนอนก็คือจุกไม่แน่น นะคะสังเกตเห็นใยผ้าไหมคะเขาจะอัดกันไม่แน่นแบบนี้พออัดแบบนี้พอเสร็จแล้วเวลาเรานึ่งมันจะหนักหนักปุ๊บใยผ้ามันจะหลุด นะคะเวลาหลุดปุ๊บเราไปบ่มเชื้อก็จะมีโอกาสที่แมลงเขาจะไปวางไข่เพราะฉะนั้นให้เราอัดเข้าไปให้แน่นนะคะเขาจะมีตะปูไว้ตัวหนึ่งคอยอัดให้มันยุบเข้าไปอย่างนี้นะคะ ให้ปูดขึ้นมาแบบนี้ ข้างล่างก็ให้ยุบลงไปแบบนี้อันนี้คือวิธีการใส่ใยผ้า นะคะก็เป็นแบบนี้นะคะเดี๋ยวเราจะมีแจกจ่ายให้ทำกันเยอะแยะไปหมดเลยนะคะ
แล้วถ้าเอากลับมาใช้ใหม่ ผ้าก็ต้องเอาออก
ถ้าเราแค่นึ่งเฉยๆเราไม่ต้องเปลี่ยนผ้าก็ได้แต่ถ้าในกรณีที่เราใช้ตัวนี้ในการบ่มก้อนด้วยก็คือมีเส้นใยเห็ดขึ้นมาที่ใยผ้าด้วยอันนี้เราจะต้องเปลี่ยนผ้า เข้าใจตรงกันนะคะถ้ามีเส้นใยเห็ดขึ้นมาเราก็ต้องเปลี่ยนผ้าแต่ถ้าเกิดเราใช้ตัวนี้นึ่งเฉยๆไม่ต้องเปลี่ยนก็ได้ โอเคไหมคะ
ซื้อแต่จุกใช่ไหมไอ้ใยก็ต้องหามาเอง
ใยก็ต้องซื้อค่ะใยต่างหากนะคะใยต่างหากเขาขายตามร้านทอผ้าทั่วไปถ้าไม่มีก็ใช้เป็นเศษผ้าก็ได้นะคะเศษผ้าผืนเล็กๆที่เขาไม่ใช้แล้วตอนตามโรงงานค่ะไปขอซื้อเขากระสอบละ20-30 บาทกระสอบเล็กๆเลย ไม่ต้องตัดค่ะจับยัดเข้าไปได้เลย
ผ้าสีไม่ใช้ได้ไหมครับผ้าสี
เศษผ้าถ้าไม่มีเลยนะคะมีวิธีหนึ่งก็คือใช้พวกพลาสเตอร์ค่ะหรือเขาเรียกว่าอะไรนะที่ติดสายไฟอ่ะเทปพันสายไฟอะค่ะ ใช้อะไรนะคะแปะ ทับไปเลยก็ได้ มันก็ทีเดียวอะค่ะมันไม่ต้องมาเปลี่ยนไง เทปพันสายไฟมันทนความร้อนได้นิดนึงนะคะก็ใช้ได้
ถ้ามีรูไม่จุก
ป้องกันแมลงมาวางไข่
ทำรูไว้ทำไม
แล้วทำไมเขาไม่ทำทึบไปเลยอะครับ
เขาไม่ทำทึบมัน
เพราะว่าที่เขามีอากาศแบบนี้ค่ะเห็ดมันต้องการออกซิเจนนะคะถ้าเกิดใช้ตัวนั้นเวลานึ่งแล้วเสร็จแล้วเอาออกเปลี่ยนเป็นกระดาษหนังสือพิมพ์ไม่มีปัญหาถ้าเกิดว่าใช้ตัวนั้นปิดไปตลอดเห็ดมันจะขาดออกซิเจนนะคะแล้วเส้นใยจะไม่ค่อยเติบโต
แล้วติดผ้าเทปนี่อากาศเข้าได้
ติดผ้าเทปอากาศเข้าไม่ได้
แต่หมายถึง
เฉพาะตอนนึ่งครับ
แต่เราใช้แค่นึ่ง
เฉพาะตอนนึ่ง
เฉพาะตอนนึ่ง
เรานึ่งเสร็จแล้วเราก็เอาออกพี่เราก็ใส่กระดาษหนังสือพิมพ์อันนั้นใช้ในกรณีที่เราทำขายถ้าเราทำใช้เองก็ได้เหมือนกันก็คือทำปุ๊บแล้วก็เอาออกเลยให้เรารู้ไว้ว่ามันเป็นไอเนี่ยผ้ามันไม่ค่อยมีอากาศอากาศมันไม่ค่อยถ่ายเทแล้วก็เห็ดเราจะไม่ค่อยโต
ก็ถ้าหาจุกให้มันปิดตายได้ก็ใช้แทนได้
ใช่ค่ะได้ทำได้แต่เฉพาะเวลานึ่งนะคะ ต่อค่ะ อันนี้ก็คือถุงเดี๋ยวเราจะใส่ เราจะแบ่งคนไปออกเป็น2ทีมด้วยกันนะคะ ทีมที่1จะมีหน้าที่ในการใส่ถุงนะคะ แบ่งงานนะ ไม่ใช่ทุกคนทำทุกหน้าที่นะคะ ทีมแรกเราจะใส่ถุงนะคะ วิธีการใส่นะคะ เราจะกรอกเขาให้เต็มอย่างนี้เลยปึ๊บหนึ่งทีนะคะหนึ่งทีเท่านั้นนะคะ ตักเดียวและกระแทกถุง เพื่อให้ขี้เลื่อยนะคะ เข้าไปตามมุมทั้ง4ด้าน นะคะ กระแทกถุงแบบนี้ อันนี้คือยังกลุ่มแรกอยู่นะคะ
อ้าวสวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ เดี๋ยวจะมีประกาศนียบัตรศิษย์ดีเด่นอยู่สองท่านนะ อาจารย์ขวัญกับทีมงานก็จะ ดู การฝึกของเรานะครับ
เสร็จแล้วก็ใส่ให้เต็มนะคะ แล้วก็ปาดออกปุ๊บแหมเห็นไหมคะ เรียบร้อยสวยงาม แล้วก็กระแทกลงไป เวลากระแทกให้หมุนด้วยนะคะ ถ้าเราไม่หมุนก้อนเราจะเอียงเป็นห่อเอ็นเลยนะคะ แล้วก็กระแทกแบบเอียงๆไปด้วยหมุนๆไปนะคะ จะได้เท่ากันนะคะพอเสร็จแล้วนะคะ ใช้มือกำถุงแล้วก็กระแทกลงไป อันนี้เป็นเทคนิคให้ดูนะคะ ต้องการให้มีรูนิดนึง
เรื่องหัวเราะครับ
ไม่ถุงค่ะแต่ทำให้ดูไงจะได้รู้ว่าถุงแตกเป็นยังไงใช่ป่ะ
สองทางสองทางครับ
โทษครับโทษครับ
ใช่
ไม่มีเหตุการณ์
เราจะไม่รู้
ให้ระวัง
เราทำทั้งดีแล้วไม่ดีให้เห็น
ทำใหม่ทำใหม่กระแทกใหม่ กระแทกเชิญค่ะ เสร็จแล้ว เป็นถุงแล้วค่ะถุงห้ามใช้แล้วนะถุงแตก
สวัสดีครับ เป็นอะไร
ต้องให้มันแน่น
ถ้ามีอากาศแล้วมันจะไม่แตกค่ะ ถ้าเราปล่อยมันมีรูว่า เวลาทุบนะคะให้ใช้ด้านนี้นะคะ ทุบให้ก้อนหน้าก้อนค่อนข้างแบนนะคะ ก็เราก็จะแบนสวยงามเหมือนกันทุกอัน
พี่เจ๊
เวลาทุบนะคะ สังเกตให้ก้อนเขาเปล่งเสมอ บางคนทุบแรงมาก ก้อนเขาจะเรียกว่าก้อนเป็นป้องนะคะ มันจะเป็นป้องใหญ่ป้องใหญ่เป็นป้องป้องนะคะ เอาแค่พอนี้พอจับแล้วยุบเล็กน้อยพอนะคะ ห้ามจับแล้วยุบครึ่งก้อนอันนี้คือไม่ดีนะคะ มันไม่แน่นนะคะ การที่เราทำก้อนหลวมเกินไปนะคะ สาเหตุก็คือทำให้เวลาเราขนย้ายก้อนก้อนมีการแตกง่ายนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าทำก้อนแน่นเกินไป เส้นใยเห็ดเราจะเดินช้า นะคะ ถ้าแน่นมากเห็ดเขาก็จะไม่เดินนะคะ
สายกลาง
แล้วถ้าเป็นฟางข้าว
ฟางข้าวค่ะ ก็ต้องทำแน่นพอสมควรเพราะว่าฟางข้าวเส้นใยมันเดินได้ดีอยู่แล้วเพราะตัวฟางข้าวเองมันนิ่ม
เพราะว่าผมคิดว่า ยางพาราเนี่ยถ้าทุกคนจะทำกันนะครับ ก็แย่งกันแน่เลย ลองเคยคิดไหมครับว่าฟางข้าวมันน่าคิดกว่า
เขาทำเยอะค่ะ
ฟางข้าวเอามาอัดให้แน่น
ครับเพราะว่า ถ้าเกิดจะทำ
เออ
ได้
เล่นๆกันเหมือนลองกันมาเนี่ย 50 โลผมคิดว่าโรงงานเขาคงไม่ขายให้หรอก
อาจจะใช้เครื่องหรืออะไร
กี่พื้นนะ
ฟางข้าวสับเนาะแล้วมาอัดเนาะ
สามพื้น
ใช่ใช่
ครับ
ผมว่าอัดออกมาเป็นก้อน
ข้าวสับ
ได้
เลย
ถ้าอัดความแน่นของเขานี่ก็ใกล้เคียงกับตัวนี้หรือว่า
แล้วก็ใส่ถุง
ค่ะใกล้เคียงกันค่ะเอาแน่นๆเลยอะค่ะ
อ่า
เอาแน่นๆเลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะเพราะตัวฟางข้าวมันออกได้น้อยอยู่แล้วถ้าเราอัดแน่นๆมันก็จะมีอายุที่นานขึ้น
ครับ
ได้ได้ได้
แล้วพูดถึงว่าการที่จะเอาเขาไปรีไซเคิลเนี่ยก็เหมือนกับ
อ่ามันให้เขาจะเตรียม ได้
ยางพารานี่หรือเปล่าครับ
เหมือนกันค่ะเขาก็เป็นรีไซเคิลเหมือนกัน
คุณแค่คุณ
ได้เหมือนกัน
แต่ส่วนใหญ่เห็ดฟางเขาจะแบบคล้ายๆกับมันจะเปื่อยไวเน่าไว
จะได้ติดต่อเขานะ
เท่านั้นเอง
ใช่
คืออายุเขาจะสั้นกว่า
ใช่
อ๋อแล้ว อ๋อจะบอกคุณ
แต่ว่าอาหารเขาจะเยอะกว่านะเราใส่อาหารไปนิดเดียวมันก็ฟูสวยแล้วอะค่ะ
ให้
ครับ
เออได้
แต่อาจารย์ฝนก็ยังไม่ได้ลองกับไอ้ฟางข้าวใช่ไหมคะ
ให้เขาโอเคเรียบร้อย
เคยลองแต่กับผักตบอะค่ะใช้ได้เหมือนกันแต่ว่ามันก็ไม่ได้ออกดอกสวยมากเพราะว่าอาหารมันไม่เยอะ
ได้ นั่น เดี๋ยวตีหน่อยแค่ดูนะถ้าได้
ฟางข้าวก็ใช้ได้ค่ะมีคนลองลูกศิษย์ลองมาหลายที่แล้ว
ให้เขา มีเขาโทรมาเลยบอกเลยที่ไหนดูนะ
เพราะว่ามันน่าจะหาง่ายอย่างที่คุณเขาบอก
ครับ
มันน่าจะหาง่ายกว่า
ส่วนใหญ่ที่เขาไม่นิยมฟางข้าวเพราะว่าการตัดฟางข้าวเป็นเรื่องที่ยากมาก
อ๋อ
ต้องมีเครื่องบด
เลื่อยเขาทำมาแล้วแบบนี้
แต่ยีเลื่อยถ้ามันที่เราก็หายาก
ยีเลื่อยมันง่ายกว่าแต่ถ้าเป็นฟางข้าวมันมีปัญหาเรื่องการตัด
เพราะเครื่องตัดไม่น่ามีปัญหาพอเราก็ได้
ต้องมีเครื่องบด
มันประมาณว่ายังไงอะฟางข้าวมันไม่แข็งอะมันเป็นวัสดุที่ไม่แข็งเวลาตัดมันจะตัดยากเพราะว่ามันจะเหนียว มันเลยมีปัญหาเรื่องแค่นี้แหละ
ที่
<coughs>
ใช้อัดเลย
ขออนุญาตเสริมนะ
อัดหมด
คือจากการที่ผมเคยไปเห็นลักษณะของการใช้พวกรีไซเคิล ผมไปเห็นเครื่องที่เขาเป็นเหมือนโม่แล้วเขาใช้ไม้ฉำฉาเนี่ยใส่เข้าไป แล้วมันก็จะบดออกมาเป็นฝอยเหมือนไอ้นี่เลยนะฮะลักษณะตัวนั้นเพราะฉะนั้นในเคสของฟางข้าวเนี่ยถ้าเราทำอย่างที่พี่ว่าเนี่ย
เออเดี๋ยวนี้เขามี
ก็ใส่ไปในเครื่องไอ้ที่ว่าแต่ว่ามันอาจจะเหนียวหน่อยอะไรหน่อยซึ่งมันไม่เหมือนไม้ไม้มันแข็งแล้วมันบดออกมาเป็นฝอยเลย
ไม่ เพราะว่าผมเคยไปดูงาน